ติดตามฟังข้อมูลค่ะ นั่นคือพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันนี้ค่ะ
ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุภาวดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ เช้าวันพุธวันทำงานวันนี้คุณธิติพลศรีไตรรัตน์นะคะ นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการค่ะ ทำหน้าที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก เริ่มกันเลยค่ะ คุณธิติพลคะสำหรับแผนที่อากาศผิวพื้นวันนี้ค่ะ
ครับแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับเราเห็นลักษณะของมวลอากาศเย็นนะครับเริ่มแผ่ลงมาแล้วนะครับแถวบริเวณของประเทศไทยตอนบนนะครับแล้วก็ทางทะเลจีนใต้นะครับแล้วก็มีตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับอยู่ทางทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับมีแนวโน้มนะครับเคลื่อนตัวมา ในแนวของอ่าวไทยและก็ในภาคใต้ในระยะต่อไปทำให้มีฝนนะครับในตั้งแต่พรุ่งนี้เริ่มไปนะครับทางศูนย์อุตุเองก็ได้มีประกาศออกไปแล้วนะครับ
เอ่อ ขออภัยนะคะ คุณธิติพล มีความรู้สึกว่าไมค์ของคุณธิติพลมันไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าที่ควร รบกวนช่วยปรับไมค์นิดหนึ่งนะคะ เช้าวันทำงานวันนี้นะคะ
เองก็ได้
เรามาติดตามฟังพยากรณ์อากาศไปพร้อมๆกันนะคะ ขยับไมค์แล้วนะคะ คุณธิติพล
ครับครับ
โอเค งั้นงั้นเพิ่มวอลลุ่ม
ได้ยิน
งั้นเพิ่มวอลลุ่มอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเสียงค่อนข้างจะเบานิดหนึ่งค่ะ เราไปต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ครับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็จะเห็นเมฆนะครับส่วนใหญ่อยู่ทางอ่าวไทยนะครับแล้วก็ทางภาคใต้ตอนล่างนะครับสามจังหวัดครับ
ค่ะ ทักทายคนที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้คุณนนท์ชนนท์นะคะ แล้วก็คุณธนพรรวมถึงคุณอวยชัยด้วยนะคะ คุณนนท์คุยเข้ามาเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
เรดาร์ชุมพรนะครับช่วงเช้านี้ค่อนข้างจะโล่งนะครับคือไม่มีฝนเลยครับ
ค่ะ ต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพลัสสงขลาค่ะ
ครับเรดาร์สิงห์สงขลานะครับจะเห็นกลุ่มฝนนะครับบริเวณของอ่าวไทยนะครับตั้งแต่หน้าชายฝั่งนครศรีธรรมราชลงถึงสามจังหวัดนะครับเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงกำลังแรงบ้างนะครับปะปลายเป็นเข้าโดยเฉพาะเคลื่อนตัวเข้าหาฝั่งนะครับแต่คงไม่มากเท่าไหร่
รบกวนคนที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้นะคะ ส่งเสียงเข้ามาบอกสุภาวดีนิดนึงค่ะว่าเสียงคุณธิติพลชัดเจนไหม เพราะว่าสุภาวดีดูวอลลุ่มที่ขึ้นมาแล้ว มันค่อนข้างจะต่ำมากเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะฟังชัดไหม ยังไงนะคะ ส่งข้อมูลเข้ามาพูดคุยแล้วก็สอบถามแจ้งให้ฟังสักหน่อยนะคะ เราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ครับภาคใต้ฝั่งออกนะครับ วันนี้นะครับฝนอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ จะเน้นทางตอนล่างของภาคนะครับ สงขลาลงไปนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนสุราษฎร์นคร นครแล้วก็พัทลุงอยู่ที่ สามสิบ นะครับ ส่วนชุมพรอยู่ฝนเล็กน้อยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเพชรบุรีนะครับ ประจวบเองคือแทบไม่มีฝนเลยนะครับ อาจจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าในเพชรบุรีนะครับ เนื่องจากลมมรสุมนะครับตอนออกเฉียงเหนือนะครับกำลังปานกลางพัดคลุมอ่าวไทยอยู่นะครับ แต่ในพรุ่งนี้นะครับที่มีมวลอากาศเย็นลงมาอีกรอบทำให้มรสุมแรงขึ้นนะครับบวกกับตัวย่อมเองนะครับเคลื่อนตัวมาในของอ่าวไทยมากขึ้นนะครับทำให้มีฝนค่อนข้างจะเยอะหน่อยตั้งแต่พรุ่งนี้ไปครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับขอให้ประชาชนนะครับให้ระวังก็ระวังแต่พรุ่งนี้ต้นไปจะมีฝนหนักหนักมากหลายๆแห่งนะครับในบริเวณภาคใต้นะครับ ส่วนชาวเรือเองนะครับให้ระมัดระวังในการเดินเรือนะครับและพรุ่งนี้คลื่นลมก็จะแรงขึ้นด้วยครับ
ค่ะ คุณธิติพลคะ ไมค์ของคุณธิติพลมีปัญหาจริงๆด้วยค่ะ เพราะว่าคนที่ชมอยู่ก็บอกเหมือนที่สุภาวดีรู้สึกว่าเสียงไม่ชัด
ได้ยิน
แล้วก็ไมค์ก็อ่าเสียงไม่ชัดใช่ค่ะ เสียงเบา แล้วก็เสียงคุณธิติพลก็จะสั่นๆด้วยนะคะ นึกว่าตัวเองเนี่ยหูหาเรื่อง <laughs> หูหาเรื่องคุณธิติพล นึกว่าดิฉันแบบเป็นคนชอบแบบว่า เอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ยผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าฟังเสียงใน headphone ตัวเองแล้วเสียงมันไม่ มันไม่ชัด แล้วมันก็ไม่แจ่มไงคะ แล้วเดี๋ยวเกรงว่าคนที่ชมไลฟ์อยู่ทางบ้าน
เดี๋ยว
จะแบบได้ยินข้อมูลไม่ชัดเจน
ได้ยินชัดไหมครับได้ยินชัดไหมครับ
ตอนนี้ดีขึ้นนะคะ
ชัดยังครับ ดีขึ้นยัง
อ่า เดี๋ยวนะคะ อ่ะ ลอง ลอง test เสียงดูอีกนิดนึงค่ะ
test test ครับ test ได้ยินไหมครับ
ดีขึ้นค่ะโอ
ได้ยินชัดไหมครับ
อ่า ดีขึ้นค่ะ
ขึ้นยัง
แต่ว่ามันยังมีเสียงสั่นๆอยู่นะคะ
เดี๋ยวลอง
คุณธิติพล
เดี๋ยวลองปิดไมค์ก่อนแล้วเปิดใหม่ครับ reset แป๊บนึงครับ
ได้ได้ค่ะ นี่คือข่าวพยากรณ์อากาศในเช้าวันทำงานวันนี้วันพุธที่ สิบเอ็ด อ่า ธันวาคมนะคะ ขอบคุณ อ่า คนที่ชมไลฟ์อยู่ในเพจ Indy เอฟ เอ็ม ด้วย คุณอาคเนหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ อ่า นะคะ เข้ามาชมไลฟ์พยากรณ์อากาศวันนี้คุณธิติพลศรีไตรรัตน์ นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการค่ะ ทำหน้าที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก แล้วก็ขณะนี้เราก็ออกอากาศสดพร้อมกันด้วยนะคะ ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่ คุณธิติพลลอง อ่า ทักทายเข้า มา
test test ได้ไหมครับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับ
ลอง ยังยังแบบ
อ่าดีขึ้นไหมครับ
ยังขลุกขลัก แล้วก็หมายความว่าเสียงเบาและยังมีเสียงสั่นๆอยู่นิดนึงนะคะ น่าจะแบบ หรือไม่ก็ต้องพูดให้ดังขึ้นค่ะ ลอง ลองดู
อ่าได้ครับได้ครับ
อ่าโอเค
ได้ยิน โอเคครับ
ได้ค่ะ
ได้ยินไหมครับชัดชัดขึ้นครับ
อ่า ชชัดขึ้นแล้วค่ะ
สงสัยต้องใช้ไมค์กล้อง
อะไรนะคะ
ต้องใช้ไมค์กล้องนะ
ใช่ค่ะ
ต้องใช้ไมค์กล้องครับ ครับ
ค่ะ โอเค เรานำเสนอพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกแล้วใช่ไหมคะ คุณธิติพล
ครับ
โอเค
ใช่ครับก็เน้นอีกรอบนึงก็ได้ครับก็วันนี้ฝนยังน้อยอยู่นะครับเป็นฝนในบางพื้นที่นะครับเน้นทางตอนล่างของภาคนะครับสงขลาลงไปนะครับอยู่ที่
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุราษฎร์นครพัทลุงอยู่ที่ สามสิบ นะครับชุมพรอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนประจวบหรือเพชรบุรีเนี่ยฝนแทบไม่มีเลยนะครับอาจจะมีอากาศเย็นตอนเช้านะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสยังไงนะครับฝากเตือนนะครับผู้ชมทุกท่านนะครับหรือว่าพี่น้องประชาชนนะครับให้เฝ้าระวังนะครับตามประกาศเตือนของศูนย์อุตุนะครับว่าจะมีฝนตกหนักถึงมากในหลายพื้นที่นะครับในช่วงพรุ่งนี้ขึ้นไปครับ
คือเสียงไม่ชัดเลยนะคะ เสียงมันอู้อี้ค่ะ
ไม่ใช่
ใช่ค่ะ มันน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะว่า อ่า เมื่อวานนี้ตอนที่คุณอนิชารายงานเสียงก็ชัดเจนนะคะ เอาเป็นว่าเท่าที่ได้แล้วกันนะคะ คนฟังคะ เพราะว่าตอนก่อนที่เราจะไลฟ์ข้อมูลพยากรณ์อากาศเราก็เทสกันก่อนทุกครั้งนะคะ ตอบคำถามคุณนนชานนท์สักหน่อยค่ะว่า อ่า พื้นที่สุราษฎร์ในวันพรุ่งนี้ สิบสอง ธันวาคม คือวัน อ่า พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ ฝนจะเริ่มเข้าช่วงเช้าเลยไหมครับ
ใช่
คุณธิติพล
ชายฝั่งโดยเฉพาะทางเกาะสมุยนะครับก็เริ่มแถวดอนสักหรือว่ากาญจนดิษฐ์เนี่ยก็จะมีฝนในช่วงเช้าได้บ้างครับแต่จะเพิ่มขึ้นหลังเที่ยงขึ้นไปนะครับแล้วก็จะเพิ่มพีคสุดก็ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนไปครับ
ค่ะ โอเค ไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของสงขลาวันนี้ค่ะ
ครับสงขลาวันนี้เองนะครับฝนก็ยังน้อยนะครับ ส่วนใหญ่อยู่ทางพื้นที่ชายฝั่งนะครับตั้งแต่คาบสมุทรนะครับอำเภอเมืองก็จะนะเทพานะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ
ค่ะ ต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
อุณหภูมิสูงสุดนะครับวัดได้ที่ สามสิบสองจุดเจ็ด องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ตามมาด้วยรายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้ค่ะ
ครับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
คุณสุภลักษณ์ชมข่าวพยากรณ์อากาศจากพื้นที่จังหวัดอะไรคะ ทักทายพูดคุยเข้ามาได้ค่ะ ไปต่อกันที่ปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ
ครับฝนนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของสถานีภาคใต้ฝั่งตะวันออก เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานนี้จนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้นะครับพบกลุ่มฝนกระจายนะครับเป็นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ วัดปริมาณฝนสูงสุดได้ที่ เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรนะครับ ที่
ค่ะ
อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีครับ
ค่ะ เราไปปิดท้ายพยากรณ์อากาศด้วยข่าวประกาศเตือนจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ครับเน้นย้ำอีกรอบนะครับสำหรับประกาศเตือนนะครับ มีฝนหนักถึงหนักมากนะครับบริเวณภาคใต้นะครับ แล้วก็เรื่องของคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยนะครับ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ เนื่องจากมวลอากาศเย็นอีกรอบหนึ่งที่บอกไปทำให้ลมมรสุมนะครับมีกำลังแรงขึ้น แล้วก็มีตัวย่อมนะครับ แถวทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับ มีแนวโน้มเคลื่อนตัวมาอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้บ้านเราก็ทำให้ฝนนะครับ ก็ มีฝนหนักในพื้นที่นะครับไล่ตั้งแต่ประจวบลงมาเลยนะครับ แต่ว่ารอบนี้อาจจะขยับมาจากรอบในปลายเดือนที่แล้วหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ยังคงมีหนักในพื้นที่ให้ประชาชนระวังด้วยนะครับ เรื่องของฝนที่ตกหนักถึงหนักมากฝนสะสม แล้วก็เรื่องของลมโชกแรงในเพราะช่วงแรกเนี่ยที่ฝนเข้าเนี่ยลมค่อนข้างจะแรงหน่อยนะครับ อาจจะแล้วก็ให้เตือนระวังในพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับ
อือฮึ อืม
ก็ให้ระวังเรื่องของฝนสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากหรือน้ำล้นตลิ่งได้นะครับ ถ้าใครที่อยู่ใกล้เขาก็ระวังหน่อยนะครับ เรื่องดินโคลนถล่มส่วนชาวเรือนะครับ พี่น้องชาวเรือเองให้ระวังคลื่นก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับ เฉพาะวันที่ สิบสอง สิบสาม ไปนะครับ ก็จะมีลมแรงขึ้น สองถึงสาม เมตรได้นะครับ เป็นฝนฟ้าคะนองก็มากกว่า สาม เมตร ส่วนเรือเล็กนะครับ ควรงดจากฝั่งนะครับ ตั้งแต่ สิบสองถึงสิบหก ครับ
ค่ะ และนี่เป็นพยากรณ์อากาศนะคะ ในเช้าวันทำงานวันนี้นะคะ ขอบคุณคนที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณทิติพลศรีตรัตน์ นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะ ที่ทำหน้าที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก เรากลับมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ เช้านี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกที่เสียงมันอาจจะกระท่อนกระแท่นนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้จะทา ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะ ปรับนะคะ แก้ไข ในส่วนที่ เสียงอาจจะไม่เคลียร์เท่าที่ควรในวันนี้นะคะ คุณพงศักดิ์เข้ามาชมไลฟ์ในช่วงท้ายพอดีเลย คงต้องเข้าไปติดตามพยาติดตามชมพยากรณ์อากาศย้อนหลังแล้วนะคะ คุณสามารถเข้าไปชมย้อนหลังได้ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางคือช่อง YouTube Indy เอฟ เอ็ม ค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไป ร่วมสนับสนุนโดย ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ ลูกทุ่งอินดี้มากกว่ารายการวิทยุ
สนใจลงโฆษณาในรายการลูกทุ่งอินดี้โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่